Super Review Podcast สร้างสรรค์สาระและบันเทิง หลังจากที่เจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์หนึ่งในฆาตกรที่โด่งดังที่สุดในอเมริกาก่อเหตุฆาตกรรมผู้คนไป 17 คนในช่วงปลายปีทศวรรษที่ 1970 ถึงต้นศตวรรษที่ 1990 และถูกจับกุมในปี 1991 ทำให้เกิดคำถามและเป็นที่ถกเถียงกันเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายและความยุติธรรมและผลกระทบจากการก่อเหตุฆาตกรรมของเขายังส่งผลเป็นแรงกระเพื่อมให้กับใครหลายคนและในสังคมปัจจุบันนี้ เจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์ก็คือชายที่มีภูมิหลังอันเลวร้ายอยู่ในบ้านที่พ่อแม่ทะเลาะกันตลอดเวลาเข้ากับคนอื่นไม่ได้ทั้งชีวิตก็อยู่ภายใต้การถูกสั่งถูกบังคับอยู่กับตัวเองอยู่กับความเหงาความโดดเดี่ยวนะฮะ ตั้งแต่เด็กก็ถูกสอนให้ชำแหละศพสัตว์นะฮะเขามีความสุขมากๆที่ได้เห็นเครื่องในอันมันวาวของสัตว์เขามีอารมณ์ทางเพศเมื่อเห็นเลือดและการสังหารเหยื่อการชำแหละการจัดการกับร่างกายของเหยื่อคือสิ่งเดียวที่เขาสามารถบังคับได้ ระหว่างปี 1978 ถึง 1991 เขาสังหารชายหนุ่มไป 17 คนโดยที่ระหว่างทางนั้นตำรวจไม่เคยจับเขาได้เลยครับอาจจะจับได้เพียงแค่ข้อหาเล็กๆน้อยๆนะฮะเช่นการกระทำอนาจารหรือการล่วงละเมิดทางเพศเท่านั้นครับ เหยื่อรายแรกและรายที่2นะฮะถูกฆาตกรรมที่บ้านของพ่อแม่ของเขาในโอไฮโอและรายที่3ที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ในมิลวอกีตามลำดับครับ เหยื่อรายแรกนั้นถูกสังหารโดยการใช้ตะบองตีศีรษะนะฮะแล้วก็บีบรัดคอเหยื่อรายที่2ทิ้งช่วงยาวไปจนถึง9ปีนะครับเป็นชายที่ถูกทุบตีจนตายฮะเหยื่อบางรายนั้นเสียชีวิตด้วยการอาการช็อกจากการสูญเสียเลือดนะครับเนื่องจากหลอดลมนั้นถูกตัด และเมื่อปี 1991 เหยื่อรายที่ 4 ในปีนั้นนะฮะมีการเจาะรูในกะโหลกศีรษะโดยดาเมอร์ฉีดกรดไฮโดรคลอริกหรือน้ำต้มร้อนๆเทเข้าไปในกลีบหน้าผากนะครับก็เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดสภาวะแน่นิ่งยอมจำนนไม่มีแรงต้านทานซึ่งนักข่าวเรียกการกระทำนี้ว่าเป็นการสร้างซอมบี้ของดาเมอร์ครับเครื่องมือในการชำแหละนะฮะก็เช่นสว่านเลื่อยน้ำยาสลายเนื้อเยื่อเป็นเครื่องมือหลักนะฮะแล้วก็มีการถ่ายภาพขณะชำแหละไว้เป็นที่ระลึกและเขาก็มีอารมณ์ทางเพศทุกครั้งที่ทำการชำแหละเหยื่อครับ เหยื่อ 12 รายถูกสังหารในอพาร์ตเมนต์ North 25 Street ที่ใช้ชื่อว่าออกฟอร์ดของเขาเองเลยนะครับและมีเหยื่อ 3 รายนั้นถูกฆ่าตายและแยกชิ้นส่วนที่ห้องใต้ดินของบ้านเวสอิลิสคุณย่าแท้ๆของเขาเองนะฮะซึ่งคุณย่าเองก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยครับ เหยื่อของดาเมอร์ 14 รายนั้นมีภูมิหลังมาจากคนต่างถิ่นคนพื้นเมืองอเมริกันเหยื่อ 9 รายเป็นคนผิวดำและหนึ่งในนั้นคือเด็กชายอายุเพียงแค่ 14 ปีเท่านั้นนะครับ เหยื่อของดาเมอร์มักจะถูกลวงมาจากคลับบาร์โดยเฉพาะกลุ่มแบบชายรักชายฮะโดยจะบอกว่าจะเลี้ยงเครื่องดื่มนะครับแล้วก็จ้างให้ไปถ่ายแบบหรือถ่ายภาพนูดอะไรเนี่ยนะฮะโดยอ้างว่าให้ค่าจ้างประมาณ 50-100 ดอลลาร์สหรัฐ เมื่อมาถึงบ้านคุณย่าหรืออพาร์ตเมนต์ของเขานะฮะเขาจะให้เหยื่อกินเบียร์ผสมยาระงับประสาทจากนั้นก็สังหารเหยื่อส่วนใหญ่จะเป็นการรัดคอการถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็เก็บเอาร่างไว้บางส่วนเพื่อบำเรอความใคร่นะฮะหรือไม่ก็ชำแหละเก็บชิ้นส่วนบางส่วนเอาไว้เป็นที่ระลึกหรือหัวใจเครื่องในนั้นก็เก็บเอาไว้กินภายหลังครับ เขามักจะใช้สว่านเลื่อยมีดแล้วแต่จะหาได้ในการชำแหละนะฮะร่างกายส่วนใหญ่นะฮะก็จะถูกแช่ในน้ำยาสลายเนื้อเยื่อก่อนจะถูกนำไปทิ้งครับ เจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์ก็คือฆาตกรต่อเนื่องที่มีอารมณ์ทางเพศทุกครั้งกับการชำแหละเหยื่อนะฮะเก็บชิ้นส่วนของเหยื่อไว้เป็นที่ระลึก ส่วนชายที่เกือบจะเป็นรายที่ 18 ของเขาสามารถหนีออกจากอพาร์ตเมนต์ไปได้ครับในลักษณะที่เปลือยกายมือทั้งสองข้างของเขานั้นถูกพันธนาการด้วยกุญแจมือนะฮะวิ่งไปหาตำรวจแล้วตำรวจก็พาชายคนนี้กลับมาที่ห้องของดาเมอร์เพื่อขอกุญแจในการไขมือออกไปนะครับ แต่ตำรวจก็ต้องสงสัยนะฮะเลยขอเข้าไปค้นในห้องแล้วก็พบหลักฐานมากมายเกี่ยวกับการก่อเหตุฆาตกรรมซึ่งนั่นก็ตรงกับปี 1991 และเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในสารคดีคุยกับฆาตกรเจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์ Conversation with a Killer The Jeffrey Dahmer Tape ที่ฉายในปี 2022 ทาง Netflix นี่แหละนะครับ สารคดีคุยกับฆาตกรเจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์ Conversation with a Killer The Jeffrey Dahmer Tape เล่าเรื่องราวของเจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์ที่นำเสนอโดย Netflix เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์การฆาตกรรมชาย 17 คนในระยะเวลาเกือบ 20 ปีฮะและหลังจากการที่เขาถูกจับกุมได้ในปี 1991 ก็ทำให้ผู้คนและเจ้าหน้าที่มากมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีนี้เข้ามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นหรือเล่าประสบการณ์ผ่านสารคดีเรื่องนี้นะครับ เราจะได้ยินได้ฟังเรื่องเล่าเรื่องราวความรู้สึกและผลกระทบจากบุคคลเหล่านั้นครับไม่ว่าจะเป็นทนายฝ่ายจำเลยที่ต้องทำทุกอย่างให้เจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์รับโทษให้น้อยที่สุดนะฮะหรือทำให้ผู้พิพากษาเห็นว่าเจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์นั้นคือบุคคลที่มีปัญหาทางจิตทนายคนนี้จึงต้องสร้างความสัมพันธ์กับดาห์เมอร์และบอกให้ดาห์เมอร์เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้เธอฟังซึ่งสิ่งที่เธอฟังนั้นก็ทำให้เธอขนลุกขนพองไปมากเลยนะครับ และยังมีการเล่าเรื่องราวของเพื่อนข้างห้องกับความรู้สึกและประสบการณ์ที่อยู่ห้องติดกับเจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์เพื่อนหรือบุคคลใกล้ชิดที่เกี่ยวข้องกับเหยื่อหลายคนที่ดาห์เมอร์สังหารไปความรู้สึกความคิดความเห็นของนักข่าวที่ทำข่าวฆาตกรรมหรือการตรวจสอบคนที่เกิดเหตุในช่วงเวลานั้นนะฮะจึงทำให้เราได้เห็นมิติของผู้คนหลากหลายอาชีพแสดงความเห็นต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ครับ ทั้งหมดนั้นจะพูดในมุมมองของตนเองถึงเรื่องราวของเจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์ฆาตกรต่อเนื่องที่มีฉายาว่ามือสว่านนักเจาะกะโหลกหรือปีศาจแห่งมิลวอกกี้นะครับ ดูเหมือนว่าหัวใจของเรื่องก็คือการนำเทปสัมภาษณ์ระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจระหว่างทนายกับเขาหรือคำพูดที่อยู่ในห้องตัดสินคดีความซึ่งเป็นเสียงจริงนะฮะจากการบันทึกเทปทั้งหมดโดยทีมสร้างนั้นนำสิ่งเหล่านี้มาร้อยเรียงเรื่องราวนะฮะจนกลายเป็นสารคดีเรื่องนี้ดังนั้นเราจะได้ยินได้ฟังคำพูดของดาเมอร์จริงๆครับและทำให้เรารับรู้ว่าระหว่างที่เขาก่อเหตุฆาตกรรมนั้นเขาคิดอะไรอยู่นะครับ และเนื่องจากนี่คือสารคดีเราจึงได้เห็นภาพถ่ายเหตุการณ์จริงๆฮะไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนของร่างกายมนุษย์ที่เจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์ทำการชำแหละนะครับหัวกะโหลกหรือชิ้นส่วนต่างๆอีกทั้งยังรวมถึงอุปกรณ์ในการชำแหละสภาพแวดล้อมนะไอ้พวกอพาร์ตเมนต์บ้านเก่าของพ่อแม่บ้านเก่าของคุณย่านะครับเหล่านี้นะฮะแม้แต่ภาพ footage วิดีโอส่วนตัวของจริงนะครับในสมัยที่เขาเป็นเด็กๆนะฮะในจุดนี้ต้องขอชื่นชมทีมงานครับที่เขาสามารถนำสิ่งเหล่านี้ออกมารวบรวมเรียบเรียงนะฮะกับเรื่องราวทั้งหมดได้แต่เขาก็ฉลาดพอที่จะไม่ทำให้เรานั้นได้เห็นในแบบสยดสยองเกินไปนะครับ ส่วนในด้านกลวิธีในการเล่าเรื่องนะฮะไอสารคดีเรื่องนี้นะฮะมันก็จะตัดสลับไปมาระหว่างปี 1991 ปีที่เจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์ถูกจับกุมครับโดยสัมภาษณ์ใครสักคนที่เกี่ยวข้องแล้วก็ย้อนกลับไปในหลายๆปีที่เขาก่อเหตุฆาตกรรมนะฮะแล้วก็เอาพยานแวดล้อมทั้งหมดที่เกี่ยวข้องแต่ละเรื่องราวนั้นไปสอดแทรกอยู่ในการเล่าเรื่องนั้นด้วยมันก็เป็นหนึ่งในวิธีหรือวิธีการที่เขาทำให้เราดูสารคดีเชิงข่าวเรื่องนี้ในแบบที่ไม่น่าเบื่อครับ สารคดีได้แบ่งช่วงของการเล่าเรื่องเป็น 3 ตอนดังนี้นะฮะ ตอนที่ 1 Sympathy of the Devil ทนายความผู้เชี่ยวชาญและนักข่าวนะครับก็ให้การสัมภาษณ์และเล่าเรื่องราวการจับกุมเจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์ในปี 1991 และเล่าย้อนกลับไปในจุดเริ่มต้นของการก่อเหตุฆาตกรรมครั้งแรกประมาณปี 1978 นะฮะ รวมถึงการก่อเหตุฆาตกรรมทั้งหมดที่เขาทำการสารภาพต่อทนายความของเขาครับ ตอนที่ 2 Can I Take Your Picture เล่าถึงเรื่องราวปลายศตวรรษที่ 1980 เป็นช่วงที่เจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์ทำการออกล่าเหยื่อบริเวณสถานที่ท่องเที่ยว สถานบันเทิง และโรงอาบน้ำของกลุ่มชายรักชายในเมืองมิลวอกีนะครับ โดยเปิดเผยการกระทำและความรู้สึกรวมถึงแรงกระตุ้นที่ทำให้เขาก่อเหตุฆาตกรรมครับ ตอนที่ 3 Evil Insane ตอนนี้ก็เป็นการเล่าเรื่องราวพิจารณาคดีของเจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์นะครับที่ทำให้เกิดคำถามจนกลายเป็นข้อถกเถียงเกี่ยวกับการปฏิบัติการใช้กฎหมายและกระบวนการยุติธรรมครับและการกระทำที่เขาก่อขึ้นจนเกิดแรงกระเพื่อมไปสู่สังคมจนส่งผลมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ สารคดีคุยกับฆาตกรเจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์ Conversation with a Killer The Jeffrey Dahmer Tape ก็ถูกปล่อยฉายทาง Netflix ในประเทศไทยก็คือวันที่ 7 ตุลาคม 2022 นี้นะครับซึ่งตามหลังการฉายซีรีส์เรื่อง Dahmer Monster The Jeffrey Dahmer Story ที่ฉายในวันที่ 22 กันยายน 2022 นี้ ซึ่งระยะเวลาห่างกันเพียงแค่ไม่ถึง 1 เดือนเท่านั้นครับ โดยส่วนตัวผมนะฮะ ถ้าจะให้แนะนำว่าควรดูเรื่องอะไรก่อน ส่วนตัวแล้วก็ขอแนะนำว่าให้ดูซีรีส์ Dahmer Monster The Jeffrey Dahmer Story ก่อนจะดีกว่านะครับ เพราะว่าบรรยากาศของการเล่าเรื่องนั้นก็ทำให้เราเห็นรูปแบบของซีรีส์หรือภาพยนตร์ขนาดยาวฮะทำให้เรารู้เรื่องราวของเจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์เหตุคดีสำคัญที่เกิดขึ้นนะครับ และทุกอย่างที่มันแวดล้อมได้ทั้งหมด ซึ่งเขาจะถ่ายทอดแบบตามความเป็นจริงแบบเหมือนเป๊ะๆเลยนะฮะ จากนั้นก็ค่อยไปดูสารคดีก็จะเป็นการเสริมนะครับ ให้เรานั้นเข้าใจเรื่องราวนะฮะและบุคคลการเล่าเรื่องหรือลำดับเหตุการณ์ต่างๆ ได้ดีมากขึ้นครับ และแต่ละตอนของซีรีส์จะแสดงถึงความระทึกมากๆนะฮะเล่าเรื่องการจัดการกับเหยื่อไปแบบทีละคนแบบไม่เรียงลำดับสลับการสัมภาษณ์ของตำรวจเพื่อโยงเข้าสู่เรื่องนะฮะทำให้เรานั้นไม่เบื่อเลยครับ ซีรีส์สะท้อนให้เห็นว่ามีความเหลื่อมล้ำในสังคมอเมริกัน เหยื่อของดาเมอร์ก็จะเป็นชนกลุ่มน้อย และเป็นคนผิวดำนะครับ ตำรวจจะให้ความสนใจกับคนกลุ่มนี้น้อยมาก คดีก็แทบไม่คืบหน้า มีคนแจ้งเบาะแสแต่ดูเหมือนว่าตำรวจนั้นไม่ค่อยติดตามหรือให้ความสนใจเลยด้วยซ้ำและนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้ดาเมอร์ไม่เคยถูกจับนะครับ ในส่วนของซีรีส์ก็ยังนำเสนอเรื่องราวที่ดาเมอร์ถูกจับกุมไปแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำปฏิกิริยาของผู้คนนะฮะที่รายล้อมเขามองจากมุมของบุคคลอื่นเข้ามา และไล่ยาวไปจนถึงหลังจากที่เขาเสียชีวิตในห้องขังด้วยนะครับ ซึ่งมิตินี้ผมมองว่ามันดีฮะ และทำให้เราเห็นว่าคนรอบข้างหรือคนที่เกี่ยวข้องนั้น มีความรู้สึกและมีผลกระทบอย่างไรบ้าง หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นจากฝีมือของดาเมอร์นั่นแหละนะครับทั้งยังแสดงให้เห็นฝีมือการแสดงของอีเวนปีเตอร์นะฮะที่รับบทเป็นดาเมอร์เขาเล่นได้นิ่งๆ เรียบๆ แต่ทรงพลังนะครับ และผมมองว่าเขานี่แหละคือเสน่ห์อย่างหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้เลยนะครับ แถมยังมีเพลงประกอบที่ค่อนข้างทรงพลัง มันก็มีผลต่ออารมณ์ของซีรีส์ในช่วงแต่ละขณะมากๆนะฮะ ซึ่งในสารคดีเขาจะไม่มีสิ่งนี้สักเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นในแง่ของศิลปะภาพยนตร์ซีรีส์เขาก็ทำออกมาได้ดีมาก แม้จะเป็นเรื่องจริงแต่เราก็ดูแล้ว เหมือนกับว่าเราดูภาพยนตร์หรือซีรีส์เรื่องหนึ่งเท่านั้นเองครับ แม้จะมีขนาดยาวถึง 10 ตอน แต่เราก็ไม่เบื่อเลยนะครับ และด้วยการดูซีรีส์นี้จะทำให้เรารับรู้เรื่องราวของเจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์แทบทั้งหมด เรารับรู้ในหลายมิติครับ แต่ภาพต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นมันก็คือการจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด เราจะไม่ได้เห็นของจริงหรือภาพจริงๆเลยนะครับ ส่วนใน Conversation with a Killer The Jeffrey Dahmer Tape ก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวของ Jeffrey Dahmer ในรูปแบบของสารคดีเชิงข่าวอาชญากรรมนะฮะ จะเป็นการเล่าเรื่องแบบตรงไปตรงมาเล่าออกมาจากปากของผู้เกี่ยวข้องและเจ้าหน้าที่ครับ ภาพข่าวหรือเหตุการณ์ก็เป็นแบบภาพจริงสถานที่จริง ภาพถ่ายแบบจริงๆนะฮะ หรือแม้แต่เสียงการให้สัมภาษณ์ของเจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์นั้นก็เป็นเสียงจริงครับ ดังนั้นเราจะได้รับรู้ถึงความรู้สึกจากบุคคลเหล่านี้แบบจริงๆด้วยนะฮะ แล้วมันก็ไม่ได้มีความบันเทิงหรือสุนทรีเหมือนกับการที่เราดูซีรีส์เขาทำเอาไว้ครับ มันก็เหมือนกับการที่เรานั่งดูการวิเคราะห์ข่าวนั่นแหละนะครับแต่ถ้าใครที่เป็นสายดูสารคดีแนวนี้ก็บอกได้เลยว่าเขาก็ไม่ได้ทำให้ความสนุกนั้นมันลดน้อยลงไปเลยนะครับ อันเป็นผลมาจากการเล่าเรื่องตั้งแต่ปี 1991 เราย้อนกลับไปกลับมาในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามเหตุการณ์นั่นแหละนะครับ ดังนั้นจึงขอแนะนำว่าถ้าใครอยากศึกษาเรื่องราวของเจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์หนึ่งในฆาตกรรมต่อเนื่องที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาก็ต้องดูทั้งซีรีส์และดูสารคดีเรื่องนี้ควบคู่กันไปจึงจะดีที่สุดเลยครับ ก็ขอกล่าวโดยสรุปแล้วกันนะครับคุยกับฆาตกรเจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์ Conversation with a Killer The Jeffrey Dahmer Tape ก็คือสารคดีเชิงข่าวอาชญากรรมที่เล่าเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องที่โด่งดังที่สุดคนหนึ่งนะฮะที่นำเสนอเรื่องราวออกมาได้ดีเยี่ยมและค่อนข้างครบถ้วนทุกมุมมองฮะ ทั้งนี้หากเราเสพสารคดีเรื่องนี้แบบมีขันติธรรมแล้วก็คงจะเข้าใจได้ว่าเขาคงไม่ต้องการสร้างสารคดีเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการยกย่องพฤติกรรมของฆาตกรต่อเนื่องแต่อย่างใดนะครับเขาสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการทบทวนเรื่องราวหรือสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นก็เพื่อเป็นการลงลึกเข้าไปในจิตใจและเข้าใจความรู้สึกนึกคิดรวมถึงแรงกระตุ้นที่ส่งผลให้เจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์กระทำการฆาตกรรมครับ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันป้องปรามและนำเสนอให้เห็นสัญญาณบางอย่างของคนที่จะมีแนวโน้มก่อให้เกิดพฤติกรรมเช่นนี้และรวมถึงทบทวนเรื่องราวเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมที่จะนำมาใช้ดำเนินคดีก็เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายทุกคนได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ